สวัสดีพี่น้องครับผม พอกันยำแรงๆครับ อันมู่เจ้าพักกันกินข้าวกินน้ำนะเด้อแอดมิน พักกันกินข้าวไปล่ะ ห่วย มันที่บ่เป็นลมติ มาในตีมสุดดำครับแต่ละคนครับเบ้ย เพิ่นคือยังพากัน ปวดโพดแท้น้อยแอด
โอ้ยอย่าเอากล้องอ้ายมาใส่หนูแหม พระเจ้าก็เลยสิรู้ความจริงว่าที่หนูเว้าไปทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องหลอกลวง หนูอุตส่าห์บอกว่าซ้ายน้องไม้
เออ
ขวาน้องไม้ ซ้ายน้องแป้ง
เออ
มันละมาเบิ่งอีน้อยๆนี่มันโอ้
อันนี้ผู้ใดผู้ใดนี่มาใส่นี่
มันยังนี่อ้ายอู้ยเขา
พี่น้องติ
อู้เขาเจ้าก็เลยสิรู้เรื่องจริง โอ้อ้ายบ่เป็นงานเลย
บ่
แม่น
คลิปเนี่ยไอ้บ่เอาลงเบิดดอกไอ้เบอร์ไว้อยู่
อ้ายตัดช่วงนี้ออกแน่นี่
โอเคได้ได้ได้ ช่วงนี้คือเฮ็ดหยังนี่ เนี่ยอีหยังคือเอาบกกอ้กใส่กัน
โอ ผู้จัดการ ผู้จัดการส่วนตัว
ตี
ไอ้
ฮะ
มันเป็นผู้จัดการส่วนตัวซื่อๆดอก
ตี โอ้ยเออ
นี่เฮาหนูไลฟ์สดแล้วนะไลฟ์สดแล้วบัดนี้เฮา
ครับผม
อาบน้ำมาแล้วเฮาบ่ได้ล้างบ่ได้ทาครีมบ่ได้เฮ็ดหยังนะบัดนี้
เอาท่าเองว่าเป็นตีคือสิส่วนตัวคือคักแท้
เฮาไลฟ์สด เอ้าเฮาไลฟ์สดแล้วเฮาต้องใช้ผู้จัดการส่วนตัวให้มันคุ้มอะเนาะ
คือว่าจ้างมาแล้วมันต้องใส่คุ้ม
จ้างมาแล้วต้องใช้ให้คุ้ม
เออเขาท่าอยู่เป็นตาจ้างอยู่
ผู้จัดการส่วนตัวนี่นอนนำก็ได้เด้นี่
แม่นบ่
แม่นนอนนำก็ได้
บ่
คือผู้จัดการส่วนตัวคือจั่งของอัน อัน โอ้ยคนอื่นนอนนำบ่ได้นะนี่นอนนำได้พร้อม
คือน่าสนใจแต่บัดนี้
น่าสนใจบ่อ้ายว่า
น่าสนใจอยู่
แม่น น่าสนใจแล้วก็มีซ้ายก็บ่ได้มีขวาก็บ่ได้เดะคันมีผู้จัดการส่วนตัว
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
เออ
นั่นโอ้มันคือตบแรงแท้วะ
ปาดก็ตบแป้งแต่ตบแป้ง
มี
มีหยังใน
มี มีไป
ตบแป้ง
พี่มีหยังใน
เสียงเสียงมันเข้าไปในโทรศัพท์บ่ฮึ
ปาด
ดังตับบ่นึง
โอ้คือจัง
โอ้ โอ้สะเทือนสะเทือนฮอดงอนต่ออ้าย
ไอ้
มี
กระทบกระเทือนหอดสมองหมดเลย
สะเทือนฮอดพี่เลยดังตึบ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 
โอ้
อันโอ้นั่นเห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยสิรู้
เพิ่น
เนี่ยความจริงปรากฏมันเป็นแบบนี้แหละอ้าย
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังเพิ่นเข้าใจอยู่ว่า อันใดคือ
เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นคิดว่าเพิ่นคิดว่าขวา
อันใด
ขวาน้องไม้ซ้ายน้องแป้งอีหลี
แม่นเพิ่นเพิ่นก็คิดคือเก่าล่ะเพราะว่าคลิปนี่เฮาเบลอออก
เฮาเบลอ
เบลอออกเบลอออก
เฮาเบลอเนาะ
ตัดลงได้อยู่มันเทคโนโลยีซุมื้อ
โอ้ยบ่ได้รู้
เอ ไอ มันเก่ง
โอ้ยให้เว้าเด้ มันบ่อยากให้เว้า
อยากให้เว้า
มันบ่อยากให้เว้า
เพื่อการส่วนตัว
มันมาตบแต่ปากนี่แต่โดนแล้วนี่มันมาตบปากไว้
หน้าผากบักกว้างนึงแหมคุณแหม่บ่ทันได้ท่าแหมเออ
เออ แต่ปากแต่บ่กว้างมาตบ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 ใส่เต้นนี่แม่อ้าย
แม่นบ่ ได้ได้ได้
ปาดเสียงตบเลยพี่น้องเนี่ยการตบแป้งมันต้องตบให้ดังๆสินี่
ก็สร้างมันเถอะอ้าย
มันจังเนียน
บัดยามก็สร้างมันเถอะอัน
เออ
นี่หนูบ่ได้ไปนั่งรถตู้สามมื้อแล้วเดะ
เอาไปยังอ่ะ
ไอ้ผู้จัดการส่วนตัวมาจ้ะ
มันบ่มีหม่องอยู่หม่องนั่งมัน
แม่นต้องไปรถส่วนตัว
บ่
บัดยามผู้จัดการส่วนตัวมาต้องไปรถส่วนตัวบัดนี้
แสดงแสดงความเสียใจนำเด้อ
บ่เป็นหยัง ขึ้นไปทางรถตู้บ่มีผู้ใดรู้คือเก่าอ้าย
แม่นบ่
บ่มีผู้ใดรู้นำหนู
บ่
แม่นจ้ะ
เออใครอยู่ใครอยู่ดีอยู่
แต่อ้ายยังบ่รู้
บ่แล้วมันรู้จักแล้วเนาะ
โอ้ยมันตบแรงแท้วะแม่งจนดังสิหักดังพัวโลด มันเก็บกดได้นี่เนาะอ้ายเนาะแสดงว่าไปเบิ่งคลิปอ้ายเด้อนะ
เออแม่นแม่น <laughs> อันนี้ติดเอ่อกดติดตามเด้อนี่
เออ
กดติดตาม
หนูคิดว่าไปเบิ่งคลิปอ้ายอยู่เด้นี่
สงสัยอัน อันที่เป็นคอมเมนต์ด่านบ่ฮึ
แม่นจ้ะหนูคิดว่ามันไป
เนาะ ไอ้วันต้องแม่น
หนูคิดว่าไปสมัครยูปลอมมาด่าหนู
แม่น แม่น
อ้ายคิดคือหนูบ่จ้ะ
แม่นอีหลี
หนูคิดว่าผู้จัดการส่วนตัวหนูนี่ล่ะ
ต้องแม่นแน่นอนอีหลี
แม่นจ้ะ
สงสัยอยู่
หนูคิด
ที่แรกก็ว่าอยู่คือจังใส่อารมณ์คักแท้ซั่นดอก
แม่นจ้ะ
เขาเล่นเขาอีหลีก็สิบ่รู้จักบ่ซั่นเด้
แม่นจ้ะ
เออ
ใส่อารมณ์บอกอย่างคักเลย
ใส่อารมณ์บ่อย่างคัก
ปี๊บเข้าไปในหัวอกหนูดังเชี่ยโลด
ศูนย์ ศูนย์ว่ามันผู้เจ้าของชีวิตเขาเด้เดี๋ยวนี้ปาดโธ่ย้านแม่นอยู่
หนูคิดว่าแม่นอ้าย
เบิดเท่านั้น
หมดเท่านั้นล่ะหนูว่าเห็นบ่น้องๆก็สิเงียบเด้เพราะว่าความจริงอยู่กับน้องๆน้องๆสิเงียบไว้นะ
ปะ เอาคือบ่คือซุมื้อ เนาะ บ่คือซุมื้อเว้ย
ผู้จัดการส่วนตัวว่าเนาะ
เว้าอยู่นี่มานั่งอยู่นี่กันตะโดนไปนี่
ยังโดดแล้วจ้ะบ่มีหยังเฮาฮักกันสี่คนผัวเมีย
บ่ แน่
ครอบครัวน่ารักครอบครัวอบอุ่นนะอ้าย
เออพี่น้อง
ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวน่ารักกินข้าวด้วยกันไปไหนด้วยกันอาบน้ำด้วยกัน
โอ้ บ่ โอ้ป๊าดลงแป้งแล้วครับพี่น้องครับ ลงแป้งแล้ว
สิแย่เขาดังหนูอ้าย
นั่นแหล้ว ป๊าดโธ่
อืม
จ้างช่างช่างแต่งหน้ามาต่างหาก มึงเด้ออย่าเด้อติฮะแขกรับเชิญไสอีกคะนี่ฮะแขกรับเชิญไส
ออกรายการให้เนี่ย
รายการพร้อมบ่อยู่ไสล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้แหละ
เฮ้ยข้างหลังเฮา
มันมีของอยู่
ก็คือ
แล้วเจ้าเจ้า
อูเนี่ยอูเนี่ยเย็นดีมันมาแนวรถออก
ฮะ ไปข้างหลังอยากไอเพิ่น
โอ้
เอาถือฝากเลยนะ
มันมีของอยู่ไม่ใช่มันมีของอยู่
ไปไปไปหาหม่องข้างหลังพุ่นไหมไม่ได้ปลาพุ่นไหมปลาพุ่นไหมเขาเข้าปลาเลยพุ่นพุ่น
ได้จะมองงานอ้ายจ้ะไอ้มองอยู่ข้างจัด
แม่นให้ไปอยู่ข้าเด้อไปเดี๋ยวอาตามไปอยู่นี่มันบ่เป็นตะคือต้องนั่งอยู่ในหันให้มันยุ่งกัดจักหน่อยมันจะค่อย
นี่มันอึมครึมอึมครึมนะแต่เด็กกับสี่คนผัวเมียเหรอ
แม่น แต่นี่เขาเจ้ากับพอแห้งแล้วนี่เขาเจ้าต้องการโลกส่วนตัวโอ้บ่สามารถที่จะไปแม่นไปเฮาโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณแอดมินเด้อขอบคุณหลายๆครับคุณนะพากันนั่งโอ้พี่น้องครับมันมาอยู่นี่ตั้งแต่โดนแล้วฮะเดี๋ยวไอ้สิไปถ่ายแอปแปะ
อ้ายจอดรถใส่จ้ะ
ไอ้จอดอยู่นี่ครับใกล้ๆนะครับ
โอ้นึกว่ามันจอดทาง
คือมันบ่คือแหมมันไกลโพด
ไกลอีหลีแหละ
คร้านขนของไหมไปแล้วบ๊ายบาย
จ้า บายจ้า
ครับผมไปเฮากลับเข้าหลังเวทีกลับเข้าสู่เวทีเราครับพี่น้องครับขณะนี้เนาะเวลา สี่โมงสี่ครึ่งแล้วครับพี่น้องสี่โมงแลงครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับ ฉาก ระบบไฟบ่ทันได้เข้าเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังติดตั้งฉากก่อนนะครับผม ตั้งฉากเวทีก่อน สภาพดินฟ้าอากาศพี่น้องครับ นี่เลย นี่เลยครับ แฟนไม่ไล่ครับ ฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่บ่ได้ครับพี่น้องบ่มีฮอดหม้องจอดรถบ่มีฮอดหม้องอั่นห่มได้พากันไปนอนอยู่วัดครับตอนนี้ยายไลก็อยู่วัดครับบ่ทันได้มาพวกเราก็เลยฟ้าวเข้ามาในงานเดี๋ยวสิบ่มีหม้องจอดรถนี่ครับหม้องที่เราจอดรถอยู่ข้างเวทีอยู่ทางเขาเริ่มสิบ่มีแล้วครับตอนนี้ก็เลยฟ้าวเข้ามาก่อนนะครับ <coughs> เอ้ามาแล้วครับทีมซุปตาร์ครับทีมซุปเปอร์สตาร์เฮ้ยน้องกดนะครับเนาะนี่ครับ มาแล้วมาแล้วสุดยอดครับ มันต้องสี่ครับ มันต้องสี่
เออแม่
นี่แหล้วมันจะใกล้
ไอ้ แม่ใช้เต้นผมไม่ใช้แม่
บื้อพี่น้องครับ เออ
เอาท่านในกลางบ่
เพิ่นกลางเลยกลางถนนเพิ่นแม่ละมองเกาะกลางถนนพุ่นพุ่น <laughs> เขามาทางไหนก่อนคือเขาได้
เอาก็จะคือกลางแล้วเบิดแล้วมันไม่สถานที่กลางนี่เนี่ย
อ่า มันมันบ่มีหม่องสถานที่เด้ มันแคบข้างหลังอะล็อกรถไปวะเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับนี่ละลาอยู่กับน้องๆนี่ละพ้อกันคลิปหน้าเฮาล่ำอยู่ไสก็ฮื้อมื้อนี้
อันอันปลาจีนครับ
วันนี้ อยู่ปราจีนครับ
ปลาจีนอันนี้มองหยังนี่เขาเอิ้น
ครับผม
อันนี้ปลาขี้เดือด
ตลาด
ฮะตัวก็บ่ทำการบ้านเนาะเดี๋ยวอ้ายเบิ่งก่อนอ้ายก็คือกัน
ตลาดไฟแดง
เออไฟ
ตลาด
ตอกสมบูรณ์
แดงใส ฮะ
ตลาดสี่แยกไฟแดงตอกสมบูรณ์
ตรอกสมบูรณ์
แทนตลาดสมบูรณ์
เกื้อกรอกกรอกสมบูรณ์
กรอก กรอกสมบูรณ์
แมน
อยู่แยกไฟแดงพอดีครับพี่น้องครับ
แม่นครับพี่น้อง
แมน
เอามามวนมาซื้อน้ำกันหมดแรง
ครับ
ครับผม
มวนตึมๆครับ
ตึมๆครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เอาไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับน้องละเอาไปสวัสดีครับปวดแล้ว
ครับ